พอพอเที่ยงปลายแล้ว ไอ้เนี่ย บ่ได้ถอดออกอ่ะ ไก่งามมีกระสายก่อน
นี่เหรอ
เอากระสายอันเขาแจกน้อยอ่ะ
อย่างลุงมันลุบจะไหน
ไอ้แล้วมันจะโละ สมัครเนาะรุดเขาไปอยู่ไหนฮะ
โอ
ก็ไม่ก็ออกออกก็นี่ออกก็ออกออกมาหน้าที่เป็นวงกลมที่ใจอันที่
้
ที่ข้างนี่บ่ขำมาขำข้างนี่ไปมันไปเข้าอีท่าไหนบ่ฮู้
เออ
โอ้โหซะแล้วเป็นข่าวดังอ่ะ
<laughs> อะไรตายอ้องเหรอ
ว่าได้เลยจำเป็นป้อมเนี่ยจะได้ป้อมห้องหนึ่งหกหกเก้าพอดีไอ้เพิ่มไอ้อีน้องนั่นก็ ฮับแล้วมาจ้า
<laughs>
มันยังมาจ้ากันหมดใจ
โอ้สะแหละเหลือแต่จื่อแต่นะ
นึกว่า
หนานน้องนี่ล่ะ เขี้ยวปลอมรุดเข้าคอเหรอ
แหละดังอ่ะบอกว่าบดีไปซื้อข่าวให้แล้ว โอ้ในโรงพยาบาลแล้วก็อีหมูที่เขามาล้อญาติของใครล้อกัน
ลุงแล้วเขาเอาออกจะไหน
มันรู้เขาใจกิมอันนี้ก็ก็ขยับขยับก็รุดออกมามันเดินเจ็บอยู่นี่นี่
อืม ขำอยู่ไหนฮั่นอยู่เ
อ่านบ่เอาออกละ
ออ
มันมันเป็นแผล เป็นแผลที่ว่าไอ้เล็กไปก้องมันน่ะ
เออ เออ